อุ้ยจะหักเอา
แข็งโป๊กเลยล่ะ นี่ไง เป็นห่วงใช่
หักได้เหรอ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่แล้วนะครับเกี่ยวเชือกสมอตาย นะครับที่มีทุ่นไว้ผมทำไว้ นะครับ ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับนะถึงฤดูมาเราก็จะเวียน มาจอดนะครับก็จะมีที่แล้วแต่ใคร นะครับจองที่ไว้ตรงไหนนะครับ โอ้โห ไม่ได้มาเกาะดูครับ พวกสาหร่าย ขี้ตะไคร่นะครับมาเกาะ ตึมเลย เฮ้ยไม่แน่นะเนี่ยลูกมีหมึกเนี่ยเดี๋ยวได้มาตกหมึกอีกก็เนี่ย
ตอนนั้นก็มีไข่
ที่คราวนั้นที่ว่าเรามาเปิดไฟตกหมึกมาเฝ้าเรือ
ปลาเนี่ย
ปลาดีนะครับแถวนี้นะครับแถวสมอตายนะครับเอามาหากับข้าวได้ช่วงฤดู หน้าคลื่นหน้าลมนี่แหละครับก็จะเวลามา ชาร์จไฟในเรือก็จะ
กำลังตกปลา
ที่ท่านเห็นนี่ครับมันจะเป็นพวกสาหร่ายเนาะ นะครับมันจะเป็นสาหร่ายนะครับ ส่วนที่เราหยิบจับนี่เราต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวมันจะ มันอันตรายนะครับเดี๋ยวเวลาเราหยิบเราจับคนแพ้มันก็จะคันนะครับ อันนี้จริงเขาไม่ให้พูดนะครับ เวลามันคันมันอะไรเนี่ยถ้าปู่ทะเลจริงๆเขาจะไม่ให้พูดแต่นี่เราถ้าไม่พูดในคลิปก็ไม่เข้าใจใช่ไหมจะลูกชายเขาใช้มีดนะครับใช้มีดขูดเอา นะครับไม่เป็นไรอย่าให้มันโดนมือก็พอนะครับเพราะที่เราหยิบจับที่แรกก็จะเป็นใช้ตะขอนะครับเดี๋ยวเราก็จะขูดพวกนี้แหละครับ นะครับไม่แนะนำอย่าให้ใช้มือเปล่าหยิบจับนะครับผม
แนะนำไม่ใช่มือ
นะครับ นะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวเผลอไปจับแล้วไปป้ายตาตัวเองนะครับมันเกิดอาการแพ้เป็นผดผื่นคันได้นะครับ อันตรายนะครับ ท่านอย่ามองเห็นแค่เป็นความสวยนะครับ เป็นพวกสาหร่าย นะครับบางคนแพ้ก็มันอาจจะมีพิษนะครับถ้าคนไม่แพ้ก็พูดนะครับพูดได้นะครับแต่ทางที่ดีเราอย่าไปหยิบไปจับมันดีกว่านะครับ นะอย่างที่บอกนะครับผมอันตรายครับ สิ่งไหนไม่รู้เราก็ไปหยิบจับนะครับอันตราย นะครับ มันเป็นปะการังไอ้ไม่ใช่ปะการังนะครับมันเป็นพวก สาหร่ายผังผืดอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าที่เราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ปะการังนะครับพูดผิดไปหน่อยนะครับผม นะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นวุ้นนะครับ น่ากินว่ะ เนาะ
พูดพ่อดูตรงนั้นดิ
สีน่ากินเนาะ น่ากินนะ นี่ เอาพริกป่นมาใส่ข้าวคั่วมาใส่ยำเลยเนี่ยลูก ทำลาบเลย
พ่อดูข้างล่าง
พูดเล่นนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับฤดู นี้นะครับ เห็นปะ นะครับโอ้เดี๋ยวหน่อยนะครับหมึกก็จะขึ้นมานะครับ นู่นครับกำลังทยอยกันมานะครับเรือ นะครับ ถ้าเรามาตอนนี้มันคือเวลาเราวิ่งเรือนะครับมันจะความปลอดภัยมันจะดีกว่าตอนกลางค่ำกลางคืน นะครับฝั่งนู้นก็เขียวนะครับชายฝั่งนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปอัปเดตฝั่งนู้นให้ชมนะครับ เมื่อ ลูกที่แล้วนะครับเรือมันขึ้นหาด กันนะครับเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันพรุ่งนี้นะครับจะไปอัปเดตดูว่ามันเศษซาก อะไรจะหลงเหลือมั่งนะครับ ส่วนเรือผมยังอยู่ดีนะครับผมนะครับก็อาศัยแบบนี้แหละครับคือลมมาแล้วก็รู้จักหลบหลีกเอานะครับเดี๋ยวรอให้หมดพายุเดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับบรรยากาศนะครับหน้าคลื่นหน้าลม วิ่งเรือเอาเรือมาหลบลมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเราคล้องไว้งี้เดี๋ยวมันก็ตายโดนแดดมันก็ตาย เวลา
แข็งโป๊กเลย
ใช่เวลามันจะแข็งแต่เราต้องเคาะเวลาเราหยิบจับลูกอันตราย นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน เคาะที่ไหนยังไม่หมดเลย มันจะบาดมือเวลาเราหยิบจับ อันตราย ล้างทำความสะอาดครับไม่ล้างไม่ได้แล้วเวลามานั่งมาหยิบมาจับเดี๋ยวคันตูด มีขี้นกด้วยลูกไปล้างขี้นกอ่ะ บางอาจนกตัวไหนมาขี้ใส่วะ นะครับสอนให้ลูกชายไว้ นะครับเวลานั้นเขาจะได้ลงมาดู เป็นนะครับ ถ้าเราสอนเขาเดี๋ยวก็เป็น นะครับ ครับกับบรรยากาศ ที่เรามา หลบคลื่นลมตรงนี้ก็เท่ากับว่าตรงนี้มันจะเป็นอ่าวนะครับตรง เกาะชายฝั่งนี่นะครับเป็นเขาชายฝั่งนี่เขาจะเรียกแบบ เป็นเกาะกันบังที่ดีที่สุดนะครับเวลาหน้าคลื่นหน้าลมมันก็เป็นอ่าวนะครับเรือส่วนใหญ่เขาก็จะมาหลบฝั่งนี้กันเวลามีคลื่นมีลม ก็จะมีแต่ลมผิวผ่านไปเฉยๆนะครับ คลื่นมันก็จะไม่มี จะแรงเฉพาะลมเฉยๆนะครับลมมันก็จะผ่านไปคลื่นไม่มีนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะขอตัวทำงี้ก่อนนะครับผมนะครับมาอัปเดตเรื่องราวทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกตกปลานะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้ามรสุม นะครับเลยไม่อยากจะให้มากันนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ให้มันช่วงมรสุมมันผ่านพ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมเลยอัปเดตให้ชมนะครับว่าบรรยากาศนะครับหมู่นี้ไม่ค่อยมีคลิปตกปลานะครับ นะครับ ก็แบบนี้นะครับ วิ่งหนีคลื่นหนีลม นะครับ ไม่อยากให้มานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มีอะไรเดี๋ยวก็จะ อัปเดตให้ชมไปด้วยนะครับ หรือไม่ก็นะครับ ก็กลัวเหงาก็เดี๋ยวก็จะไปเก็บหอยให้ชมนะครับ กับบรรยากาศหาอยู่หากินกับทะเลเรา นะครับผม ครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะครับ ครับ เดี๋ยวให้ลูกชายเขาล้างเสร็จก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ